สวัสดีค่ะ แอดมินจากเพจรอกตกปลา ญี่ปุ่นมือสอง by Wirachot นะคะ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ถ่ายรูปแล้ว สินค้ามีตัวเดียวค่ะ ลูกค้าสามารถกดติดตามทางเพจและทาง Shopee Lazada ได้นะคะ จะลงขายในวันพรุ่งนี้ รอกเบส รอกหยดน้ำสวยๆค่ะ สอบถามรายละเอียดได้นะคะ ทักแชททางเพจได้เลย สินค้ามีตัวเดียว มีชิ้นเดียวค่ะ ช้าหมดอดนะคะลูกค้า สวยๆทั้งนั้นค่ะล็อตนี้ สภาพนางฟ้าเทวดาเลยค่ะ ปักหมุดกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ